Okay. Yeah.
พวกเราร้องไห้กระจองงอแงหลายเรื่องหลายเหตุการณ์ พวกเราจึงหาแต่คนมาร่วม พวกเราจึงเป็นคน ถูกมองว่าใจง่ายรักคนง่าย เพราะเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เราต้องการเพื่อน เราต้องการคนมาช่วยลุงพล เราต้องการคนมารักลุงพลมาอยู่กับเราป้องกันลุงพล ดังนั้นใครพูดอะไรเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ เราไม่รู้ว่าเขาแกล้งรักลุงพลหรือเขาจะมาหา FC ฝั่งเราเพื่อกดติดตามเขาเราไม่รู้ พวกเราก็คว้าเหมือนว่า ฟางเส้นเดียวลอยน้ำมาเราก็คว้า ผมจำได้อาจารย์อาจารย์ทำไมอาจารย์เพิ่งมาทำไมอาจารย์เพิ่งมาไปอยู่ไหนมา นั่นคือมันคาอยู่ในหัวของผมเนี่ย ตอนผมเข้ามาใหม่อ่ะ ฝั่งเราจิตตกมาหลายรอบ เราจะคว้าใครมาแสดงว่าอยู่ฝั่งลุงพลเราก็คว้า เราก็คว้า เราอยากหาเพื่อน แม่งก็ถูกหักหลังมาหลายรอบหลายตัวแล้วเนี่ย มาแอบให้พวกเรารักแล้วมันก็หนีไปแล้วก็ด่าลุงพลเนี่ย สงสาร FC ลุงพล มีทุกอายุทั้งอายุมากอายุน้อยทั้งแก่ชราทั้งวัยรุ่น พวกนั้นมันไม่มีทางไปมันมายืนดูพวกเราเพื่อจะแจมเพื่อจะด่าเพื่อจะว่า เพื่อจะโจมตีพวกเราอยู่ อันนี้ก็ยื่นดาบให้ยื่นปืนให้ยื่นระเบิดให้ อย่าให้ FC รู้ว่าใครเป็นคนเชิญชวนฝั่งตรงข้ามมาถล่มมาทำลายพวกเรา หรือไปยื่นสัมพันธไมตรี ให้กับฝั่งที่ เขาจะฆ่าลุงพลอยู่เนี่ยอย่าให้รู้นะผมก็ไม่เอา ผมก็ไม่เอา สงสาร FC ลุงพลนะครับ สงสาร FC ลุงพล อาจจะมี FC ลุงพลแบบระดับยืนหนึ่งกับแบบระดับเจือจางมันก็มีฮะผมพูดเนี่ย ผมพูดถึงใครก็ได้ครับ ที่แสดงตัวเองชัดเจนว่าเกลียดชังลุงพลโจมตีลุงพลด่าลุงพล ด่าลุงพลมันก็ด่าพวกเรานั่นแหละครับเพราะว่า เหมือนอาจารย์เนี่ยแค่อาจารย์ยืนหยัดว่าอยู่ฝั่งลุงพลเขาก็เกลียดผมแล้ว นะฮะ แค่นั้นเอง ผมว่า FC ลุงพลเริ่มรู้แล้วครับว่าใครบ้าง ที่เชื้อเชิญฝั่งตรงข้ามมาอยู่กับตัวเอง มาสนับสนุนมาอะไรก็แล้วแต่ครับ อาจจะอย่างไรก็แต่นะครับ ผมเชื่อว่า FC ลุงพลรู้ ผมยังไม่รู้ครับ ผมยังไม่รู้นะ ผมรู้ทีหลังด้วย ผมรู้ทีหลัง เพราะว่าผมไม่ค่อยสนใจเรื่องเหล่านี้ หมายความว่าเราจะอยู่แต่เรื่องนี้ ถ้าจะสนใจคือเรื่องเกี่ยวข้องกับ ข้อที่มันชัดเจนว่าใคร กำลังทำอะไรทำผิดทำอะไร ใครที่ทำไม่ชอบด้วยกฎหมาย เราก็จะเล่นเขาทางกฎหมาย เพราะเรามีคนรู้กฎหมายมากกว่า อันไหนที่ชัดเจนแล้วก็สนับสนุนให้กำลังใจ นะครับ เพราะว่าถ้าแสดงตนว่าเราอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเรามานาน แล้วก็เรารู้ว่า ตัวไหนที่มัน ทำลายลุงพลป้าแต๋นทำลายฝั่งเราเนี่ยมันก็ประกาศตัวชัดเจนรู้หน้าก็มีไอ้บางตัวไม่รู้หน้าก็มี นะครับ นี่นะฮะ คือ ผมเคยบอกแล้วว่าอะไรก็ได้ครับถ้าเป็นปัญหากันเองนะครับก็เคลียร์ แต่อย่ามาสร้างเป็นประเด็นให้ฝั่งตรงข้ามเขาเอาไปทำมาหากิน นะครับ นี่ครับ เหนื่อย ดังนั้นจึง ขอความเห็นใจทุกท่านนะครับ เรารู้แล้วว่าใครต่อสู้ใครทำอะไร ปกป้องต่างๆบุคคลที่เรา เอาใจใส่ ให้กำลังใจแล้วก็ เราจะปกป้องเท่าที่ใครมีความรู้ความสามารถ อาจจะยูทูบเบอร์ก็จะปกป้องในมุมมองแนวคิด การแก้ มุมมองแก้ข้อมูลหรือพูดให้เห็นว่า มันมีเหตุการณ์อะไรเราต้องเข้าใจยังไงเราต้องไปทางไหน หรือใครที่ มีกำลังอย่างหนึ่งอย่างใดเราต้องต่อสู้กันมาจน 2-3 ปีเนี่ย นะครับ จน เวลาการผ่านไปเวลาพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน จนเราเห็นตัวตนแต่ละตัวที่ออกไปเรารู้หมดแล้ว มันยังมีคนที่ ยังฝังตัวเองอยู่กับฝั่งเราเหรอครับ ที่ยังปล่อย ยังมีอะไรคือยังปล่อยให้คนเหล่านั้นเข้ามาทางเรายังปล่อยคนเหล่านั้นเข้ามาทางเรา หรือเข้ามาโจมตีเข้ามาทำลายเข้ามาทำนั่นทำนี่เข้ามารายงานฝั่งเรา นะครับอันนี้ก็ไม่ดีนะ